ทุกท่านก็ทราบดีอยู่แล้วนะครับว่าขณะนี้นะครับ รัฐบาลเองนะครับกระทรวงทบวงกรมต่างๆเองคงไม่เฉพาะกระทรวงเหมือนกัน นะครับเราจะไม่ทำงาน นะครับเราต้องเอาชีวิต ของ
โดยสาเหตุหลักๆมาจากการเตรียมพื้นที่เกษตร ทั้งการเผาในที่โล่งเผาเศษ วัชพืชเศษขยะต่างๆ การประตูบ้านหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเราพร้อมกันทั้ง สิบสาม อำเภอในวันนี้
เขตป่ารักก็ดี เรามีพื้นที่มากนะครับ พนักงานเจ้าหน้าที่ใจ โดยวิธีการเคาะประตูบ้านแบบนี้ นะครับ เราจะต้องใช้กำลัง
พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ของเรานะคะในการ ร่วมไม้ร่วมมือนะคะไม่เผานะคะ
ที่ชุมชนรอบๆของเรานะครับ ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนะครับในการลดการเผาในสี่หนึ่งที่ชนิดนะครับหยุดเผาหยุดฝุ่นเพื่อคุณเพื่อเรา แขวงทางหลวงลำปางที่หนึ่งและสองจังหวัดลำปางนะครับแขวงทางหลวง
เรียนจบเขาก็ไปทำงานกันแล้ว